เดินเข้าไปหากิน
อย่างในป่าดิบแล้งตรงนี้มีไก่ทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะคะ
ก็มีที่เราพบก็มีไก่ฟ้าพญาลอไก่ป่าติ่งหูขาวแต่ถ้าสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก็อาจจะเจอพวกไก่ อะไรไก่ป่าหลังขาวไก่หลังขาวอีกอันหนึ่งแต่ไม่ค่อยเจอเลยถึงนี้ซึ่งหายาก
เมื่อกี้หนูเห็นแวบๆหนูเห็นเหมือนไก่
ไก่ป่าติ่งหูขาว
ป่าหงอนเยอะ
ใช่ใช่ติ่งหูขาวที่หลักษณะพิเศษคือติ่งหูขาวตัวผู้เมื่อกี้เจอตัวผู้สวย
ๆอ๋อค่ะ แล้วเขาไปด้านเองได้ไหมคะหรือว่าเป็นการรบกวนเขา
ได้ได้ ได้ เข้าไปก็จะกระเถิบไปนิดทีนิดเคยอ่านพระลอตามไก่ใช่ไหมไม่เคยพระลอ
อ๋อ อ๋อมาจากตรงนี้ใช่ไหมคะ
พระลอตามไก่
ไก่ไป
อย่ารอ
วันนี้เขาก็จะหนีเราไปแล้วล่ะ
ไม่รู้ตามไก่ ฮะก็หนีไปเรื่อยๆ
แต่หนูอยากเห็นว่าเขาจะอยู่กันยังไงสภาพ การเป็นอยู่ของเขา
เขานอนบนต้นไม้ครับนอ
ยัง
นบนกิ่งไม้เบาๆ
หรือว่าแค่เถาวัลย์หรือว่าสูง
ไม่นอนบนยอดสูงๆ
เขาบินได้สูงเหรอคะ
เขาบินได้ บินเหมือนคอปเตอร์เลยฮะแนวตรงเนี่ย แข็งแรงมากเลย
มันเป็นอะไรที่แบบโห
ใช่แข็งแรง
ไม่ใช่ไก่นกทั่วไปคือหนูเห็นนกทั่วไปก็บินเอียง
ไม่ต้องนี่ก็ขึ้นเหมือนแนวคอปเตอร์ บินผมเคยเห็นนะใช่ปีก
หนูอยากเห็นจังเลยอยากเห็นเขาบินต้องดูตอนเขาจะนอน
ตอนเย็นๆต้องมาเฝ้า แต่เขาไม่บินตรงนี้เขาจะบินตรงนู้นตรงนู้นขึ้นได้ตรงนี้มันติดต้นไม้เขาต้องหาที่โล่ง
อ๋อ
จะบินเหมือนนก
นี่ ได้ยินเสียงเขาร้องกันด้วยค่ะกึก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 
ใช่ ร้อง ไปไหนแล้วเข้าป่าลึกแล้ว ตามไม่ได้ บ้านของเขา happy
นี่มาแล้วค่ะตัวเมีย
ตัวเมีย
แต่หนู ก็ดีใจนะหนูคิดว่าตรงนี้คืออุดมสมบูรณ์มากเพราะหนูเห็นหลายตัว
ไม่มี คนมารบกวน
ค่ะ
ตัวนี้ยังเล็ก ชื่นใจนะเห็นไก่ผมว่าแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนกประจำชาติไทย
ค่ะ
สัตว์ประจำชาติไทยอะไรสัตว์ประจำชาติไทย
ถ้าสูญพันธุ์ไป ช้างค่ะ
เก่งทำไมเก่งอย่างไรเนอะ
<laughs>
เก่ง นกประจำชาติไทยดอกไม้ประจำชาติไทย
ดอกเหลืองๆวะคะ ดอกคูณเนาะ
<laughs>
ไม่รู้วันนี้หนูไม่รู้จำไม่ได้ตัดออกตัดออก
เดี๋ยวเข้าไปใส่เพิ่ม
ลืมมันไปลืมไปลืมไป
<laughs> แต่ก่อนเราเอากล้องมาติดไว้นะดูเขาทำอะไร camera trap ตอนนี้เอาออกแล้ว
อ๋อไว้ส่องพฤติกรรมเหรอคะ
ครับเวลาเข้ามาปุ๊บก็ถ่าย นั่งลงนั่งลงถ่าย
อันนี้ อืมเยอะมากๆเลยอะค่ะ คือท่านผอคะ
ครับ
ที่นี่มีการค้นพบสัตว์ใหม่ๆบ้างไหมคะนอกจากสัตว์ที่เราเห็นกันอยู่
อ๋อสัตว์ใหม่ๆคือที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยค้นพบก็เราเรียกว่าสัตว์ชนิดใหม่ของโลกหรือ New Species
ค่ะ
ก็มีหลากหลายอยู่ครับเมื่อสมัยก่อนเราก็จะเจอจิ้งเหลนด้วงปักธงชัยก็เรียกว่า New Genus สกุลใหม่หรือสัก 2-3 ปีที่แล้ว ก็พบแหละกบปากใหญ่โคราช
อืม
หรือพวกแมลงต่างๆที่รอให้นักวิจัยกำลังค้นพบอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ที่ศูนย์วิจัย สิ่งแวดล้อมสแกราชค่ะมีการอนุรักษ์ สัตว์ป่าทั้งหมดในเขตยังไงอะคะ
อ๋อวิธีการอนุรักษ์สัตว์ป่าก็คือต้องทำให้บ้านเขามีที่อยู่ก็คือต้องป้องกันรักษาป่าให้ได้พอป้องกันรักษาป่าให้ได้ สัตว์ป่าก็มีที่อยู่มีที่อยู่
ค่ะ
สัตว์ป่าต้องการ3อย่างที่อยู่อาศัยอาหารและก็แหล่งน้ำถ้ามี3 อย่างนี้ครบมันก็อยู่ได้เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคุมมันตัวไป
อืม ค่ะ เขาก็ดูแลของตัวของเขาได้
ดูแลของตัวเขาเอง เป็นวิธีการอนุรักษ์ที่ถูกต้องคือไม่มีให้มีอย่างใดอย่างอื่นมากเกินไปมีพอดีพอดีเราเรียกว่ามีสมดุลธรรมชาติอะไรสมดุลก็จะอยู่อย่างยั่งยืนครับผมที่นี่น่าจะมีสมดุลที่สุด
อืม ค่ะ และนอกจาก
ครับผม
สัตว์แล้วในส่วนของป่าล่ะคะที่นี่มีป่าถึง3แบบเราดูแลยังไงอะคะ
ใช่ใช่ ก็ไม่ต้องดูแลกันอีกนะ <laughs> คือป้องกันไม่ให้คนมายุ่งคนเนี่ยคนเนี่ยตัวทำลายมากที่สุด
ป้องกันอย่างเดียว <laughs> ค่ะ
นะครับคนนะฮะ ตัดไม้ทำลายป่าเก็บไม้ของป่าอะไรต่างๆก็ไปรบกวนเขาเราต้องเป็นคนเฝ้าดูอย่างเดียว
อืม ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ต้อง
ครับ ดู
เที่ยวอย่างมีวินัย
ในครับต้องรู้
ค่ะไม่ทำร้ายไม่เก็บของป่า
ใช่ ไม่เก็บเลย
และที่สำคัญที่ท่านผอบอกไม่ให้อาหารสัตว์
ครับไม่ ให้อาหารสัตว์สัตว์ก็จะกินอาหารไม่หลากหลายแล้วก็เสียนิสัยอาจจะติดโรคจากคนก็ได้นะเพราะอาหารจากคนไปให้สัตว์เพราะอาหารสัตว์มันไม่เหมือนกันสัตว์เขากินอาหารหลากหลายไก่ฟ้ากินอะไรกินทั้งหนอนกินแมลงกินปลวกกินใบไม้กินอะไรต่างๆหลากหลายถ้าเกิดเราให้อาหารเขาเนี่ยเขาก็กินอาหารอย่างเดียวไม่หลากหลาย
อ๋อ อืม อย่างนี้หนูคิดไม่ถึงเลยนะคะ
เออเออเราคิดว่าเรารักเพราะเรารักสัตว์ไงเราเห็นว่าไก่ฟ้าสวยก็ให้มาแล้วเหมือนหลายๆที่ที่ให้อาหารสัตว์แล้วก็มาเต็มเราอยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม นอกจากเขาจะเสีย
ครับ
นิสัยเปลี่ยนไปแล้ว
นิสัยไม่ดีครับ
โรคอาจจะเกิดกับเขา
ติดกับเขาก็ได้นะหลายๆอย่างก็ไม่ควรนะครับบอกนักท่องเที่ยวบอกอย่าให้อาหารสัตว์ถูกต้องเป็นคนดูอย่างเดียวเอาไปแต่ภาพ
ค่ะ
นะครับกับความทรงจำที่ดีพอแล้วแล้วก็ไปเผยแพร่ให้ต่อๆว่าช่วยกันอนุรักษ์สัตว์
ค่ะ อืม ค่ะ
อนุรักษ์ป่าครับผม
ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวสนใจอยากจะมาเรียนรู้สิ่งแวดล้อมของศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็มันมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆก็ส่งมาได้ครับส่งมาอีเมลแล้วก็มีที่อยู่ก็ส่งใบจองมาแล้วก็เรามีกฎระเบียบเพราะเราไม่รับ walk in มาต้องจองเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จำกัดจำนวนคนไม่ให้มากเกินไปแต่ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่สนใจจริงๆนะครับสนใจแล้วก็เรียนรู้แต่เราจะให้เที่ยวแบบสนุก
ค่ะ อืม ค่ะ
สนุกด้วยได้ความรู้ด้วยอ่าใช่ใช่สองอย่าง
ได้ความรู้สนุกสนุกอย่างแพมนี่สนุกมากๆเลยทั้งสองวันนี้
<laughs> สนุก
เต็มที่มากเลยค่ะคืออยากจะมาอีก
<laughs> นะฮะ ไม่หมายถึงวันหลังมาอีกได้ครับเชิญมา3
ค่ะ
วันเลยวันหน้า
โอ้หนูมา5 วันได้ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ค่ะถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ ศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะคะเดี๋ยวแพมจะขึ้นไว้ด้านล่างของรายการค่ะ
ครับผม ได้ครับ
มาแล้วค่ะหนึ่งตัวค่ะ
เขาจะมาไล่เราแล้วเราลุกเขตเขาเดี๋ยวเขาจะไล่เราเนี่ย
นี่ค่ะเขาเริ่มพองขนแล้วค่ะ
ครับเราต้องกลับบ้านแล้วเขาพองขนเดี๋ยวเขาจะตีไหมไม่ตีไม่ตี
เขาไม่ตีใช่ไหมคะ
เขาจะกระพือปีกไล่เรา
จนเราต้องแพ้ออมแพ้ไปใช่ไหมคะ
<laughs> เราต้องหนีเขา
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพารายการเรานะคะเที่ยวถึง2วันเลยนะคะแล้วก็ดูแลทางรายการเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมยินดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหคุณผู้ชมน่าเสียดายจริงๆค่ะเวลาของรายการเราหมดแล้วนะคะจริงๆแพมอยากจะอยู่ต่ออีก5วันค่ะแหมแต่ขนาดมาแค่2วันนะคะยังได้ความรู้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าเต็งรังนะคะไก่ฟ้าพญาลอนกประจำชาติไทยแล้วก็นกต่างๆที่อยู่ภายในป่าเต็งรังค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณค่ะสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนะคะแล้วก็สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมากๆเลยนะคะที่ให้รายการของเราได้มาท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติแบบนี้นะคะยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมอนุรักษ์ธรรมชาติและผืนป่าของเรากันด้วยนะคะในสัปดาห์หน้านะคะรายการของเราจะไปที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนและจะพูดถึงประเด็นวิทยาศาสตร์ในเรื่องอะไรต้องติดตามชมรายการของเราให้ได้นะคะทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา 9:30 นทางช่องโมชแนลสำหรับวันนี้แพมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ